เปิดเผากัดไปก่อนทุกคน เดี๋ยวเราหาจังหวะดูด X ผลมืดนะทุกคน เอาสวยดูดโอเคได้แล้วก็เอาคอมโบนี้ไปกิน Z C แล้วก็โยรุ Z X โอ้หายเลย โอ้จะไหวไหมเนี่ยคนนี้อย่างตึงเลย ตายตายตายอ่ะบ๊ายบาย มาใหม่ มาสู้กันครั้งนี้ผมขอแก้มือเมื่อกี้ประมาทไปหน่อย โดนคอมโบหอกคาตาคุริตาล โดนแล้วตอดโอ้เขาอยู่สูงอ่ะโอเคสวยจับโดน ZX โดนป่ะโอ้โดนโอ้เจ็บนะน่ะ โอ้แย่ผมแย่แล้วโอเคเปิดเผาทันอันนี้จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่โอเค โอเค ฆ่ากลับได้ทุกคน เรียบร้อยตายแล้ว อย่างนี้ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งศพทุกคน โอ้ยโดนอัดมุมโดนอัดมุม แล้วก็ซีเรียบร้อยอีกหนึ่งศพ แล้วก็สองตัว เอาตัวบนโซจับสวย XZ สวยเรียบร้อยหนึ่งศพทุกคน แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาหยุดล่างมังกรก่อนเขาไม่ไหวครับโดนสาดจะตาย ตอนนี้เหมือนจะเป็น 2-2 กับมารีเรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งศพ ดูดมังกรโดนหนึ่งดูดมังกรโดนหนึ่งขอเติมหน่อยสวยสวย แช่สวยแช่สวยเดี๋ยวซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้ เรียบร้อยมังกรตายหนึ่งมังกรตายหนึ่งเอามังกรอีกตัว2-2พระไล่ตบพระไล่ตบเรียบร้อยพระไล่ตบตาย มีคนได้ค่าหัวทุกคนค่าหัวฟรี เมื่อผมตันอยู่แล้วผมจะเอาไปทำไมไม่เป็นไรแล้วทุกคนคลิปมันจะได้ไม่สั้นไป <laughs> จะได้ไม่สั้นไป โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไม่มีอะไรแล้วทุกคน บ๊ายบาย ระเบิดแมนเปลี่ยนหมัดเล่น เนี่ยทุกคนเห็นหมัดที่ผมถืออยู่ไหมเนี่ยหมัดเนี้ยมันเก่งที่สุดในเกมเว้ยทุกคน เนี่ยหมัดเนี้ยโคตรเก่งอ่ะโคตรเก่ง